ชัยสิทธิ์กิติสุธาธรรม
สถาบันอะไรแล้วก็เรียนหลักสูตรอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้เรียนอยู่ที่สถาบันของทาราลัย ของทาราลัยสปานะคะ แล้วก็เรียนนวดไทยอยู่ค่ะ
หลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับแล้วสอนเข้าใจง่ายไหมครับ
หลักสูตรนี้ตอนนี้ก็มีครูฝ้าย ครูน้ำ แล้วก็ครูติเป็นผู้สอนอยู่นะคะ แล้วก็ หลักการสอนก็เป็นหลักการสอนที่ง่ายนะคะ เป็นสอนท่าต่อท่า นะคะไม่ไม่ได้สอน ข้ามไปข้ามมาสอนท่าต่อท่าแล้วก็มีการทวน นะคะแล้วก่อนก่อนจะสอบก็มีการฝึก ถึงจะมีการสอบนะคะมีหลักการค่ะ เป็น เป็นการเรียนที่มีหลักการนะคะตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็มีวิธีการสอนตั้งแต่การนั่งผู้นวดนะคะผู้นวดเนี่ยจะต้องมีการวางท่าให้ถูกมีการนั่งแบบไหนใช้แรงอย่างไรแล้วก็ มีการใช้นิ้วมือและฝ่ามือด้วย
ครับคุณป๊อปสนใจเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
จริงๆแล้วก็คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็จะคิดว่าเอาไปเป็นเป็นงานอดิเรก
ครับคุณป๊อปได้หาข้อมูลอ่าข่าวสารสถาบันจากสื่อใดครับและได้
ที่ได้ที่ได้ทราบจากสถาบันนี้ก็คือมีเพื่อนบอกต่อเพราะว่าเพื่อนเนี่ยทำธุรกิจด้านนี้แล้วก็เคยมาเรียนที่นี่ นะคะแล้วก็ เขาให้มาเรียนก็เลยลองมาเรียนดู
ครับทำไมคุณป๊อปถึงตัดสินใจเรียนกับสถาบันของเราครับ
เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่มามาคุยกับทาง reception นะคะมาทางมาติดต่อเนี่ยแล้วก็ได้ดูสถานที่นิดนึงว่าเป็นอย่างไรก็คือหนึ่งสะอาดสะอ้านนะคะสิ่งแวดล้อมก็ดีแล้วก็ ระระบบการเรียนการสอนก็ ก็ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็มีครู มีครูพร้อมไม่ได้หมายความว่านักเรียนยี่สิบคนแล้วจะมีครูคนเดียวมันก็ไม่ใช่ก็คือคือนักเรียน มีจำนวนหนึ่งครูก็มีสองคนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณป๊อปได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
คืออย่างแรกเลยนะคะคงประทับใจในเรื่องของการเรียนการสอนเพราะว่าครูที่นี่สอนอย่างอย่าง ให้เวลาเต็มที่นะคะอย่างเวลามาเรียนอย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงจบชั่วโมงเรียนอย่างเงี้ยก็สอนเต็มที่ไม่ได้ ไม่ได้ยืดเวลาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สอนทุกวันแล้วก็สอนต่อเนื่องมีการทบทวนไม่ปล่อยนักเรียนให้ให้ผ่านผ่านไปในแต่ละวันโดยที่ไม่ได้รับอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอยากให้คุณป๊อปฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนนะครับ
เออถ้าคนผู้ที่สนใจที่จะเรียนนวดนะคะไม่ว่าจะเรียนเป็นงานอดิเรกหรือว่าจะเรียนไปประกอบอาชีพหรือว่าจะเรียนไป เปิดร้านที่นี่นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะเป็นเป็นสถาบันที่สามที่คุณคุณเนี่ยสามารถที่จะมาเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่สอนหลักความเข้าใจนะคะแล้วก็สอนทั้งทฤษฎีแล้วก็สอนทั้งปฏิบัติ นะคะแล้วมีการทดสอบและการทดสอบเนี่ยมีการประเมินผลที่ดีหมายความว่าเอ่อประกาศนียบัตรของที่นี่เนี่ยรับรองได้ว่าคุณได้เรียนมาจริงแล้วคุณก็เป็นจริงๆถึงจะได้ใบ นะคะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ